สวัสดีครับ ผมนายปรีชาอุตสาพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนประแดง เป็นคนอำเภอโชคชัยโดยกำเนิด เกิดที่บ้านหนองปลึกตำบลทุ่งอรุณ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแจ่มสุดกระโทก ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนเกต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิราพรประภาสโนบล ครูคศ3โรงเรียนบ้านปอพานค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประเสริฐโอกโทก เป็นนักการพะโรงโรงเรียนบ้านดอนเกต
การศึกษา เคยศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่ ศาลาวัดโรงเรียนบ้านโนนปัวแดง ชั้นป.1 ถึงป.4 ปี 2521 จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านหนองปึก ปี 2525 จบการศึกษาจากโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ในระดับชั้นมศ.5 จากนั้นได้เข้าไปศึกษาต่อที่ วิทยาลัยครูนครราชสีมา และก็ได้จบการศึกษาจากวิทยาลัยครูนครราชสีมาเอกประถมศึกษา เมื่อปี 2527 หลังจากได้เป็นรับราชการครูแล้วก็ได้ไปศึกษาต่อ ได้จบ การศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาเอกการประถมศึกษา และได้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง จบการศึกษาเมื่อปี 2554 ในระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา
ประวัติการศึกษาจบชั้นป.4 ที่โรงเรียนบ้านดอนเกต จบชั้นป.7 ที่โรงเรียนบ้านหนองปรึก จบชั้นมศ.3 ที่โรงเรียนโชคชัยสามัคคี จบ ชั้นมศ.5 ที่โรงเรียนบุญวัฒนา และจบระดับปริญญาตรี ที่วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา
ประวัติการศึกษา เรียนชั้น ระดับประถมตั้งแต่ป.1 ถึงชั้นป.7 ที่โรงเรียนวัดป่าไก่สวนประชานุกูล ตำบลปากไก่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี จากนั้นก็เรียนชั้นมศ.1 ถึงชั้นมศ.5 ที่โรงเรียนปากท่อพิทยาคมอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี และเข้าเรียนวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง จนจบปริญญาตรีในวิชาสาขาในวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ
ประวัติการศึกษาของผมจบที่โรงเรียนบ้านดอนเกตแล้วผสม4ไปต่อโรงเรียนบ้านหนองปึกจบผสม6แล้วไปต่อกศนตำบลทุ่งอรุณจบม.ต้น
สำหรับ ประวัติในการทำงานก็ บรรจุ รับราชการครูครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านดงสว่างตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เมื่อปีพ.ศ. 2527 และอยู่ที่ นครพนมได้ประมาณ2 ปี ได้เขียนย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านนนปอแดง ตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยเมื่อปี 2529 และก็ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านนนประแดง จนถึงปี 2546 มีการเปลี่ยนสายจากการสอนเป็นสายการบริหาร ไปสอบได้ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน และมีการปรับ พระราชบัญญัติการศึกษา เปลี่ยนคำว่าจากผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนเป็น รองผู้อำนวยการโรงเรียน หลังจากนั้น ได้สอบบรรจุแต่งตั้ง รับราชการเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียน ที่โรงเรียนบ้านกระทุ่มแท่น ตำบลหลุงตะเคียน อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา อยู่ประมาณเกือบ2 ปี แล้วก็ได้ เขียนย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนประแดง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 จนถึง ปีปัจจุบันนี้ รวมระยะเวลาของการปฏิบัติหน้าที่ราชการทั้งหมด 40 ปี
ดิฉันเริ่มบรรจุปี 2533 ที่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา และปี 2537 ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนเกต จนถึงปัจจุบันนี้ รวมเวลาที่รับราชการ 34 ปี
เริ่มเข้ารับราชการบรรจุที่โรงเรียนบ้านปอพานเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2530 ในตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 แล้วหลังจากนั้นก็สอบพม.เทียบเป็นอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านปอพาน และทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนนี้ เป็นเวลา 37 ปีกับ 4 เดือนจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ผมเคยทำงานอยู่ที่สหฟาร์ม เป็นหัวหน้างาน ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงเรียน บ้านหนองเกตระยะเวลา9 ปี
ความภูมิใจ ของการเป็นครูนั้น อยู่ที่ผลงานของนักเรียนนะครับ ประสบความสำเร็จ สอนเด็กมาหลายรุ่นแล้วก็ประสบความสำเร็จ เป็นคนดีแล้วอยู่ร่วมกับสังคมได้ หลังจากเปลี่ยนสายบริหารการศึกษาแล้วก็มาเป็นผู้บริหารโรงเรียนทำอย่างไรจะให้คุณครู และนักเรียนมีความสุขในการทำงานมีความสุขในการเรียน และชุมชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วม ในการช่วยพัฒนาโรงเรียนทำอย่างไรให้โรงเรียนนั้นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นกับผมเองนั้นเป็นนักต่อสู้ ทางการเมืองของ ข้าราชการครู ตั้งแต่เป็นสายผู้สอนก็มีความภาคภูมิใจว่าเป็นหนึ่งเดียวในสายผู้สอนที่เป็น คณะกรรมการ ประถมศึกษาระดับอำเภอ และก็ได้ เข้าสู่บริหารในระบบของประธานศูนย์เครือข่าย 3 วาระเป็นระยะเวลา 6 ปี และก็เข้าไปสู่ตำแหน่งนายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพบริหารการศึกษาของอำเภอโชคชัย2 วาระ เป็นเวลาทั้งหมด 4 ปี ปัจจุบันเป็นกตปน.ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ยังเหลือวาระอีกประมาณ 2 ปีครับผม
ความประทับใจ ของโรงเรียนบ้านดอนเกต ตั้งแต่ดิฉันมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนเกต ประทับใจมากในสิ่งที่ครูโรงเรียนบ้านดอนเกตทุกท่าน เป็นครูที่มีความสามัคคี มีความขยันในการทำงาน ไม่มีการแตกแยกระหว่างหมู่ครูด้วยกัน ทำให้ทำงานรุ่ล่วงไปด้วยดี ทุกคนทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะสำหรับความภาคภูมิใจที่ตลอดชีวิตที่รับราชการมา ก็คือมีความภูมิใจที่ตัวเองเป็นครูที่ดี มีความรักมีความเมตตาต่อศิษย์อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการที่พัฒนาลูกศิษย์ จนเขาประสบความสำเร็จในชีวิต สามารถที่เป็นพลเมืองดีของสังคม แล้วก็ประกอบสัมมาอาชีพ ต่างๆอย่างมากมาย แล้วก็เป็นที่รักของลูกศิษย์แล้วก็ผู้ปกครอง จนมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าเราไม่ใช่มีอาชีพแค่อาชีพครู แต่เราเป็นครูมืออาชีพ อันนี้คือความภาคภูมิใจ ค่ะ
ความภาคภูมิใจของผมที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนเกต เปรียบเสมือนพี่น้อง และ เด็กนักเรียนทุกคนเปรียบเสมือนกับผมเป็นครูอีกคนหนึ่งของเด็ก และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณ ท่านผู้บริหารและคุณครู ศูนย์โชคชัย 2ทุกคน
ฉันขอขอบคุณ โรงเรียนบ้านปอพาน ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน ที่ได้อยู่ช่วยเหลือด้วยกันมา รวมถึงพี่น้องเพื่อนครูในศูนย์เครือข่ายโชคชัย 2แล้วก็อำเภอโชคชัย ทุกคนค่ะ
ดิฉันขอขอบคุณคณะครู ทุกท่านของโรงเรียนบ้านดอนเกตและศูนย์เครือข่ายโชคชัย 2ที่ได้จัดกิจกรรมให้ทุกๆกิจกรรม
สำหรับในอำเภอโชคชัยนั้นในฐานะของนายกสมาคม ของอำเภอโชคชัยนั้นก็ได้รับความร่วมมือจาก ทุกโรงเรียนในอำเภอโชคชัยให้ความช่วยเหลือร่วมมือและก็ประสานงานกับสำนักงานเขตได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะศูนย์เครือข่ายโชคชัย 2ซึ่งเป็นศูนย์ กำเนิดบ้านเกิดของตัวกับผมเองนั้น ครูทุกคนในศูนย์เครือข่ายโชคชัย 2ให้ความรักให้ความเคารพ และก็มีความผูกพันเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติพี่น้องคบหาสมาคม ด้วยความรักด้วยความ มีความยินดีต่อกันเป็นอย่างยิ่ง ท้ายนี้ก็ขอให้ คณะครูและบุคลากรในศูนย์เครือข่ายโชคชัย 2นั้น มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในอาชีพการงานและก็มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับสวัสดีครับ
ปฏิทิน สิ้นกันยา คราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมา น่าใจหาย วางปากกา อำลาศิษย์ มิตรหญิงชาย ดั่งเรือจ้าง วางพาย ไกลจากกัน หลายสิบปีที่ตรากตรำทำงานหนัก ส่งศิษย์รัก ไปยังฝั่งทางที่ฝัน ลาตำแหน่งใช่จะลาจรรยาบรรณ นิจนิรันดร์หัวใจฉันนั้นเป็นครู วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ